มาผิดวันนะครับ มาวันที่มีกิจกรรมลูกเสือ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษ เลยเปลี่ยนแผนครับ ย้ายสถานที่
บางครั้งการท่องเที่ยวในรูปแบบที่เราไป ก็อาจจะเหมือนไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ทุกครั้งที่เราได้เดินทาง จะมีเรื่องราวและความทรงจำดีๆกลับมาด้วยเสมอ บรรยากาศยามเช้าและไอหมอกที่สัมผัสผิวกายเป็นอะไรที่สดชื่นอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ครั้งนี้เราได้มาที่ผาหมอกมิวาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ด แต่เรามาในช่วงที่หมอกน่าจะวายไปหมดแล้ว ถ้ามาในช่วงฤดูฝนก็คงเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ ผาหมอกมิวายอยู่บริเวณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์ ห่างจากผากิ่วลมประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ส่วนใครที่ชอบถ่ายดาว จุดนี้สามารถมองเห็นทางช้างเผือกได้อย่างสวยงามเลยครับนอกจากสถานที่ที่สวยงาม ยังมีห้องน้ำบริการนักท่องเที่ยวหลายจุดเลยและสะอาดมาก เราก็ได้เลือกที่พักกางเต็นท์บริเวณใต้ร่มไม้ เผื่อว่าตอนเช้าจะได้ตื่นสายได้หน่อย ไม่แดด พื้นที่กางเต็นท์จะมีไฟแสงสว่างและมีม้านั่งให้ด้วย เมนูเย็นนี้ของพวกเราก็เป็นอะไรที่ง่ายๆบางครั้งก็คิดว่าพวกเราเปลี่ยนสถานที่กินข้าวกันใช่ไหม แต่สถานที่ต่างๆที่เราไปทำให้อาหารพวกเราอร่อยขึ้นมากเลยครับความสุขของพวกเราก็คงไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ